เล่นอะไรด่านนี้กันวะมันไม่เล่นด่านอื่น ด่านนี้นี่ยิงไม่โดนเลย ไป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 ทุกคน
เรื่องพอได้ยิงไม่ได้ดิ ถ้ายิงวางระเบิดมาแม่งหาจัดเฮ้ย
นี่โดนยิงจากทุกมุม
โอ้โห แม่งเสียเหลี่ยมให้ไอโอ๊ตว่ะ โอ๊ตแม่งโปรไอ้เหี้ย มาไอ้สัตว์เจอกูฝั่งแดงไอ้อ้วน อ้วนผิวอะเอาว่ะ
คุณพี่บังเร็วจัดเลยเร็วอ่ะ
เดี๋ยวดีเลยสามเนาะ
ยิงไม่ทันเลย ผมเล่นเดินเดินโย่ไม่ได้เลย มันจะเล่นอย่างเดียว
ดีเลยสามไม่ไหวได้ไง
โอ้
โอ้ยอยู่ฝั่งนี้กูเล่นไม่ถนัด ห้าร้อยชิบหายปืนไม่ต้องยกเลยอะ ก็คือแบบค่อยๆยก slow motion เลยห้าร้อยอะ
โอ้ยนี่กระพริบไม่หยุดเลยเว้ย
เอ้าโหไม่โดน
ไหนพี่ตามอยู่ไหนพี่ตามมีห้องเนี่ย
โอ้โหไม่โดน
เบาๆห้องนี้ไม่ตึงเท่าไหร่
โหเกือบตายแต่ไม่ตายได้ยังไงวะ จะรั่วเลย
ไอ้ที่นี่อยู่ข้างบนไอ้ยิงมาทำเหี้ยอะไรมึงปัญญาอ่อนปะเนี่ย
ด่านนี้พี่ไม่ค่อยถนัด พี่เล่นเอ็มเจได้อยู่
ไหนมาดิไอ้ตัวข้างบนไอ้เหี้ย หืมหืมหืมมันยังไง
ตามมาเหรอ
เฮ้ย สเต็ปโยกหลอกว่ะ
มันใส่เบเล่กันเยอะมากนะแคน ก่อนมันบอลเนี่ย
เป็นเฮียอะไรยิงก็ไม่ออกเนี่ย
ไม่ทันไหม
ซองขัดชิบหายเลย อันนี้ขนาดซองขัดนะนะ เอาให้โอ๊ตไปก่อน เอาด่านด่านหนึ่งก่อน ด่านอะไรวะ ที่มันเป็นอันเนี้ย แล้วมันต้องเปลี่ยนยังไงวะ อ๋อสี่สี่ใช่ไหมหรือว่าอะไร
โอ้กับพี่ไปแกะ
เนี่ย
ผมบอกพี่เอาดีเลยผมไป
มันกระโดดข้างลง
อ่ะ กดกด
ตันไม่ยิงหมดเลยเนี่ย ถึงเหลือถึงท้องเลย
ไม่เป็นนะพี่บังนะใจเย็นนะด่านเนี้ย
เอาพี่โฟกเอาดีเลยผมไปนะ
กูก็ไม่เป็นเหมือนกันไม่เป็นทั้งสองด่านเลย พี่ไม่ค่อยพี่ไม่ค่อยได้หนึ่งหนึ่งนานๆเลย
เอาไปได้นะแต่คอมไม่ไหว
ถ้าสไนอะ
อะไรนะพี่
ไหวสุด
สไนสู้ไม่ย่อถอย
ไหวสุดดีเลยสิบ ดีเลยอื่นเล่นไม่ได้หรอ
ซองหนึ่งหนึ่งไม่ค่อยเท่าไหร่ เฮ้ยแม่งเฉียวหัวกูไอ้สัตว์
ตอนนี้เล่นดีเลยสิบเนี่ยแถม ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยข้างบนตอดพอดีจังวะ
เห็นเข้าดอแม่งกดมาเลยอะ
ไอ้เหี้ย
กูก็หาตัวไม่เจออยู่เนี่ย